สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เปิดฉากมาก็เจอลูกสาว เมื่อกี้เสียงรถมาขายของหน้าบ้าน ตาโตมองใหญ่เลยนะคะ ให้ไปเที่ยวหน้าบ้านเพิ่งกลับเข้ามา วันนี้ไปสตูลไปเที่ยวนานเลยใช่ไหมลูก ไปเที่ยวหน้าบ้านกับแม่ทองมาค่ะ แล้วก็เลยเข้ามาข้างในส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ค่ะ แต่ละคนนะคะ นี่ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยกันเหมือนเดิม มาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธเนาะ พุธสดใสครับ พุธสดใสของเด็กๆตระกูลทองนะคะ แต่ละคน อยู่ไหนหมด อยู่ไหนหมด ตังตัง ตังตังลูก เข้าที่กำบังแล้วเหรอ ตังตังเข้าที่กำบังแล้วเหรอ น้ำชัยอยู่นี่นะครับ น้ำชัยอยู่นี่ครับ หนุ่มผมแกะครับ ส่วนสองแม่ลูกเขาเริ่มเอกเขนกแล้วนะคะ ทองเพิ่มกับทองเติม สีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลยแม่ลูกเขา เขาเรียกว่าสีเลยนะ สีครีม สีนวลใช่ไหมคะ สีนวล อันนำพาไปไหนอะลูก ฮะ นำพาเดินไปไหนคะ อันนี้นำพานะคะ อาหมวยน้อยเหมือนเดิม อาหมวยน้อยชอบมุมนี้ค่ะ อาหมวยน้อยนำพาชอบอยู่มุมนี้นะคะ เขาก็จะเดินเล่นมุมนี้ อะทองอ้นทำไร ทองอ้นทำไร ฮะ โอ้เล่นคนเดียวเหรอลูก เล่นคนเดียวนะคะ ดูลีลาเขา ลีลาเยอะไม่เบานะเราเนี่ย หืม ไม่ต้องไปจ้องมองพี่เขาเลยนะลูก ฮะ จะเดินไปไหนเดินมาหาพี่นำพา เดี๋ยวพี่นำพาแวบให้อ่ะ พ่อแม่ดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ ทองพูนอยากออกก็เหรอลูก ฮะ อยากออกข้างนอกแล้วอ่ะตุนตุนไปไหนตุนตุนไปไหน ลูกสาวแม่จะไปไหนอีก ฮะ จะเดินไปไหนคะคนสวย กลัว <laughs> หันหน้ามาเจอพี่ทองพูนกลัววิ่งหนีจุดเลย ตังๆครับ ตังๆนี่มามุมนี้แล้วเหรอลูก ตัง อาปาอยากออกใช่ไหม อาปาอยากออกแม่ให้ออกป่ะ ปาออกไป ออกไปห้ามเกเรกับแม่ทองมานะ ออกไปออกไปห้ามเกเรกับแม่ทองมานะลูก รู้ไหม ให้ออกไปแล้วนะคะทองพูน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูเด็กหลังบ้านกันนะคะไปดูโซนกลุ่มเด็กหลังบ้านกันเนาะว่าวันนี้พวกเขาก็จะมีความน่ารักอะไรมาฝากพ่อแม่ FC นะคะ พ่อแม่ลืมบอกไปพ่อแม่บางท่านก็ถามถึงทองไพลินนะคะ ทองไพลินอยู่นี่นะคะทองไพลินน้องสบายดีนะคะ น้องสบายดีแข็งแรงดี มีพ่อแม่ถามถึงหนูอ่ะลูกทองไพลิน เนี่ยค่ะทองไพลิน หนูสบายดีค่ะ เจอหนูแล้วเดี๋ยวไปดูพี่ๆหลังบ้านกันต่อเลยนะคะ อ่ะคนสวยหลบก่อนคนสวยหลบก่อนให้แม่กวาดบ้านก่อนลูก ฮะ มานอนขวางทางแม่ได้ยังไงแม่จะกวาดบ้าน นอนขวางทางแม่แต่งตัวอยู่นี่แหละคนสวยเนี่ย ดูนะคะลูกสาวใครนะ ลูกสาวพ่อพ่อแม่ FC มานอนขวางแต่งตัวขวางแม่นะคะแม่กำลังกวาดบ้านอยู่ สะกิดให้ลุกหลายรอบแล้วไม่ยอมลุกนะคะ อ่ะลุกได้ยังคนสวยลุกได้ยัง ฮะ ขอแม่กวาดบ้านก่อน กวาดบ้านก่อนได้ไหมคะ ฮะ ดูเขาทำดูเขาทำไม่สนใจเลย ไม่สนใจแม่เลยแต่งตัวอย่างเดียวเลย ปุกปุยน้อยนะคะ พี่ทองหยิบพี่ทองหยิบ พี่ทองหยิบพี่ทองแท้ อยู่ใกล้กันห้ามเกเรกันนะ บอกแม่รอแป๊บหนึ่งนะให้สตูลแต่งตัวก่อน ให้สตูลแต่งตัวก่อนแล้วไม่ค่อยกวาดบ้านนะ สาวน้อยขาป้อมของเรานะคะ มุมน่ารักน่าเอ็นดูของเขา เป็นแมวที่ชอบแต่งตัวมากๆค่ะเป็นแมวที่ชอบแต่งตัวมากอาจจะเป็นเพราะว่าขนเขายาวเนาะ พอขนเขายาวเขาก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยชอบแต่งตัว อะทองไพลิน ทองไพลินจะไปไหนอะลูก ฮะ เริ่มโตเป็นสาวเริ่มเนื้อตัวเริ่มเต็มขึ้นแล้วนะคะ ทองไพลินนี้จะเนื้อตัวจะเต็มกว่าทองอุไร เดี๋ยวเรามาดูเด็กหลังบ้านกันค่ะว่าวันนี้มีใครอ้อนแม่บ้าง อ้อนมากอ้อนไม้เหมือนเคยนะคะ แล้วเราไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะเจอคนอ้อนเจอทองสุกก่อนค่ะ สาวน้อยตาโตนะคะ ก็เป็นสาวขี้อ้อนที่คอยวิ่งตามแม่ตลอดเช่นกันค่ะ ดูนะคะ ให้ดูเขาอ้อนแม่ ทองสร้อย มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้ยมาแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม มาทั้งคู่เลยแย่งกันอ้อนแม่ทั้งคู่เลย โอ้ย จะอ้อนแม่ไปถึงไหนลูกโอ้ยแม่ก็มีสองมือจะแม่อุ้มไปถึงไหนโอ้ยพ่อใจดีพ่อใจดี เอาโกงตูดโกงตูดอุ้ม อันนี้ทองเอกนะคะ ทองเอก ทองสร้อยเมื่อกี้ก็ไม่แพ้กันจริงๆทองสร้อยก่อนแม่อุ้มไปนานสักพักหนึ่งแล้วทองสร้อย ทำไมลูก โอ้โอ้โอ้ดูทำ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  จะปีนไหล่แม่ไปถึงไหนโอ้ยจะก้องตูดให้แม่ดมเหรอเนี่ยฮะ ฮะ โอ้ย เนี่ยค่ะ ส่งความรักความผูกพันให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นเหมือนเดิมนะคะ หันหน้ามา หันหน้ามาโชว์หน่อยเร็ว แล้วลูกเร็วหันหน้ามาโชว์หน่อยเร็ว ให้แม่อุ้มมองน้องๆเหรอลูก ฮะ ลงได้ละลงได้ละ ลงได้ละเป็นคิวของน้องบ้างละ มาคนนี้คนมา มาคนนี้ขึ้นมา ให้น้องก่อนให้น้องก่อนให้น้องก่อน ให้น้องก่อน คนนี้ก็อยากขึ้นคนนี้ก็อยากขึ้น คนนี้มั่งคนนี้มั่ง แข่งกันแข่งกันอ้อนแม่ พ่อพ่อแม่เห็นแบบนี้จะไม่ให้รักพวกเขาได้ไงใช่ไหมคะ ออดอ้อนออดอ้อนกัน ลูกๆแม่กิ่งไม่ว่าจะเป็นสีไหนลายไหน ไม่ว่าจะเป็นคนไหนนะคะ พอยังคะคนสวย พอยัง <laughs> พอยัง โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูทำดูทำ ดูทำ ดูเขาทำ อาจจะยืนทีนี้จะยืนไม่ให้แม่อุ้มแล้วจะยืนอัดตูดไม่ให้แม่ดมอีก เอ้ย พี่ทิวครับ โอ้ยพี่ทิวรับเล็บพี่ทิวรับเล็บ เอาพ่อตัวดีไปแกล้งน้องทำไมเมื่อกี้ไล่เคนตะแกล้งเคนตะ ก็คือไล่กันนะคะไล่แกล้งน้องน้องก็ขี้กลัว เคนตะเขาเป็นแมวตัวใหญ่แต่เขาก็ขี้กลัวนะคะ ปะออกไปดูกัน ออกไปดูกันออกไปดูกัน ใครอยู่ตรงนี้บ้าง ใครอยู่ตรงนี้บ้างอะ นำโชคอยู่ตรงนี้แหละครับใครแกล้งกันเมื่อกี้นำโชคเห็นใช่ไหม นำโชคเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ใครแกล้งกันพี่ทองสุกหอมพี่ทองสุกหอม ตอนแรกนอนอยู่บนหลังกรงนะคะ พอเห็นแม่มาเขาก็เลยมานอนเล่นตรงนี้ ไหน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  แล้วกลุ่มโน้นทำอะไรโอ้โหสองพี่น้อง สองพี่น้องอยู่ชั้นบนแม่กำไรทองอยู่ชั้นล่าง เมื่อคืนนี้บ้านเราก็ฝนตกนะคะฝนตกทั้งคืนแม่กิ่งก็เลยไม่ให้ออกเพิ่งจะมาให้ออกเนี่ยค่ะ เพิ่งจะมาให้ออกรับแดดอ่อนๆลมเย็นๆค่ะรับแดดอ่อนๆลมเย็นๆ วันนี้ก็เป็นอากาศดีนะคะ เป็นอากาศดี ทองกวาว อาทองกวาวคนสวยของแม่ นอนเกือกกิ้งเล่นตรงนี้เหรอลูก ฮะ ฮะ อันไหนเมื่อกี้ใครโดนแกล้ง เมื่อกี้ใครโดนแกล้งเคนตะโดนแกล้งเหรอครับลูก อุ้ยเคนตะโดนพี่ทองเอกแกล้งเหรอลูก เออ จ้า อาจ๋าจ๋าแม่ ตามอ้อนแม่ เอามาแม่อุ้มมาแม่อุ้มมาแม่อุ้ม มาแม่อุ้ม อยากให้แม่อุ้มเหรอลูก โอ้ย อ่ะพ่อตัวดี พ่อตัวดี สังเกตคนไหนตัวตึงแม่กิ่งก็จะชอบเรียกพ่อตัวดีนะคะไม่ต้องแกล้งน้องนะลูกนี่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 เห็นจะจะ ชอบเอามือแบบกวักกวักกวักไล่น้องน้องก็จะกลัววิ่งหนีนะคะเคนตะ อาจ๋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 าโอ้ยคนช่วยของแม่นี่ แกล้งน้องทำไม ฮะ วิ่งไล่แกล้งน้องทำไมเราเนี่ย บางทีก็วิ่งเล่นกันนะคะตั้งแต่ตรงนี้ปะเข้าไปข้างใน สวยแล้วค่ะลูกทองกวาว สวยแล้วลูก ตามแม่ไม่ห่าง คนนี้ตามแม่ไม่ห่าง เอาสองแม่ สองแม่นั่งทำอะไรตรงนั้นนะลูก แม่กำไรทองกับแม่สายลุงนะเอ้ยแม่ลูเซียนะคะ นี่ พ่อตัวดีสำรวจพ่อตัวดีสำรวจ วันนี้รับลมนอนรับลมกันใช่ไหมลูกวันนี้ลมเย็น วันนี้ลมเย็นครับ ลาเต้นะครับ ลักกี้นะคะ ทางโน้นก็ลิซ่า <coughs> ส่วนทองเอกนี่ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ แล้วก็หลุย อากาศดีค่ะอากาศดีมากๆวันนี้ อู้ยยืดเส้นยืดสายก่อนแม่ ยืดเส้นยืดสายก่อนแม่กำไรทอง รับลมชมวิว อาจจะลงแล้วเหรอคะ อาจจะลงแล้วเหรอลูกลงลงลงมาลงมา ลงมา เหมือนประมาณยังไม่ตื่นดีนะคะลาเต้ ดูทำหน้าทำตา ทำหน้างอเชียวลูก ฮะ ทำหน้างอเลยเราเนี่ย เนี่ยค่ะความสุขของลูกๆบ้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ให้พ่อแม่ได้เห็นได้ดูทุกวันนะคะ เผื่อจะคิดถึงพวกเขาเนาะ ช่องทำอะไรครับลูก ฮะ ช่องทำอะไรครับ ดู สำรวจชะเง้อดูอะไรอะลูก ฮะ ชะเง้อนะคะชะเง้อ ไปเข้าบ้าน อุ้ยแกพุงพุ้ย ดูเขาทำสิเนี่ยอยากให้แม่เกาคางให้เหรอลูก อยากให้แม่เกาคาง เกาคางให้ผมหน่อยครับ น้ำโชคก็วิ่งเล่นบ้างสิลูกฮะ อย่าเอาแต่นั่งแต่นอน พุงมันพุ้ยเลยเนี่ยลูก ฮะ พุงพุ้ยมากเลยเราเนี่ย ดูซิดูซิแม่จกพุงหน่อยสิ โอ้ ดูจกพุงหน่อยดูจกพุงหน่อย ดูทำดูทำ อ้อนนะคะอ้อน เขาเป็นแมวนิ่งๆเงียบๆนะคะสำหรับนำโชค เป็นแมวนิ่งๆเงียบๆเอ้า วันนี้ทำกำไรทองเป็นอะไรลูกวิ่งตามแม่ฮะ วิ่งตามแม่วิ่งไปตรงโน้นทีตรงนี้ทีนะคะแม่กำไรทอง ดักหน้าดักหลังแม่วันนี้ วันนี้หนูอยากโชว์เหรอลูก อยากโชว์ตัว วันนี้กำไรทองอยากโชว์ตัวค่ะ หล่อแล้วครับ หล่อแล้วครับนำโชคหล่อแล้วครับ พ่อแม่ว่านำโชคหล่อไหมครับ ไปดูเคนตะดีกว่าเคนตะอยู่ไหน ก่อนจะไปแวะหาแม่กำไรทองแป๊บหนึ่ง แต่งตัวโชว์อีกแล้วคนสวย คนสวยแต่งตัวโชว์อีกแล้ว พากันเข้าห้องน้ำนะคะ พ่อแม่เห็นแบบนี้คงจะรู้ว่าพวกเขามีความสุขนะคะ ดูแต่งเป็นจริงเป็นจังมาก เลียขาตัวเองเสียงก๊บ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  อย่าแกล้งน้องลูกอย่าแกล้งน้อง พี่ทิวแกล้งทองสุก เป็นตะครับ นั่งที่สูงเลยนะคะ เมื่อกี้โดนพี่ทองเอกแกล้งเหรอลูก ฮะ ถึงจะเป็นแมวตัวใหญ่แต่ก็เป็นแมวขี้กลัวนะคะสำหรับ เคนตะ เป็นแมวรูปหล่อคนนึงนะคะเป็นแมวรูปหล่อ เคนตะหล่อไหมครับ เนี่ยค่ะ แมวตัวใหญ่แต่ก็ขี้กลัว ชีวิตน้องก็น่าสงสารไม่ต่างจากคนอื่นเลยนะคะสำหรับเคนตะ ก่อนที่เขาจะได้มาอยู่กับแม่กิ่งเนาะ ผ่านอะไรมาเยอะก็เลยขี้กลัวครับ ตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะเขาเข้ากลุ่มกับทุกคนได้ ถึงแม่ทองเอกจะชอบเย็บๆน้องแต่ว่าน้องก็ยังเข้ากลุ่มได้ค่ะ ตอนแรกๆก็ต้องแยกกันแต่ตอนนี้ก็คือปล่อยให้อยู่ด้วยกันได้ เขาก็จะวิ่งหนีเอาตัวรอดของเขาได้ค่ะ เพราะว่าไม่ถึงขนาดกัดกันแค่ว่าชอบ ตบชอบเย็บๆน้องไล่น้องแกล้งน้องน้องก็ขี้กลัวก็วิ่งหนีเอาแค่นั้นนะคะ มีตอนนี้โซนข้างหลังที่เข้ากับกลุ่มนี้ไม่ได้ก็คือ ทองซับ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ปล่อยทองซับออกจากกรงก็คือ ต้องให้กลุ่มนี้อยู่ในห้องนี้ ทองซับเขาก็จะอยู่กับกลุ่มห้าแม่ลูกได้ ไงพัตดี อุ้ยดูท่านอนเขาสินะ่ะ นอนสบายเกินไปไหมลูกชอง ฮะ ดูนะคะดูท่านอนของเขา สบายเกินไปแล้วมั้งอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันสองพี่น้องอย่าแกล้งกัน ทองสร้อย กับทองสุกแกล้งกัน ถุงทอง ถุงทองลูกอุ้ยถุงทองน้อยของแม่เนี่ย ทองน้อย ชองง่วงแล้วเหรอลูก ฮะ ง่วงแล้วก็นอนสบายจังเลยนะ ไม่สนใครเลยใครจะเล่นยังไงไม่สนนะคะ คนอื่นเขาเล่นคึกคักคึกคักวิ่งไปวิ่งมาโซน สวนหย่อมแล้วก็เข้ามาในโซนนี้ แล้วเขาก็นอนท่านี้ค่ะ นอนเอกเขนกสบายๆเขา ให้ดูแม่ลูกเขานอนกอดกันนะคะ สี่แม่ลูกมีใครมีแม่ลูเซียลิซ่า สี่ห้าแม่ลูกเลยแล้วก็หลุยลาเต้แล้วก็ลักกี้นะคะ ห้าแม่ลูกนอนกอดกันอยู่บนหลังกรงเพราะอะไร เพราะว่าฝนตกแล้วแม่กิ่งปิดประตูไม่ให้ออกไปที่สวนหย่อมค่ะ ก็เลยพากันนอนกอดกันแบบนี้ห้าแม่ลูกเขา เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูก็เลยถ่ายมาให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูในความรักในกลุ่มแม่ลูกพี่น้องเขานะคะ จะสังเกตจะเห็นเนาะเวลาที่เขานอนอยู่บนที่รับลมอ่ะเขาก็จะนอนอยู่ด้วยกันนะคะกลุ่มนี้ ถ้าแม่ไม่เอาพวกหนูมาป่านนี้จะเป็นยังไงนะลูกนะ ป่านนี้คงจะไม่รอดแล้วนะคะถ้าไม่รับพวกเขามาเลี้ยงตอนนั้น คงจะโดนยาเบื่อไปแล้วค่ะ สำหรับกลุ่ม5คนนี้ จริงๆตอนแรกกลุ่มนี้แม่กิ่งก็ไม่ได้คิดว่าจะเลี้ยงน้องนะคะ พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญท่านบอกว่าให้แม่กิ่งเลี้ยงไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนประมาณนี้ค่ะให้แม่กิ่งรับมาแล้วฝากไว้ก่อน เพราะว่าตอนนั้นแม่กิ่งก็จะไม่รับเพราะว่ามันก็เยอะแล้วเนาะ พอฝากไปฝากมาก็เลยฝากเลยเนี่ยค่ะ ฝากเลยก็เลยได้มาเป็นลูกแม่กิ่งเนี่ยค่ะสำหรับกลุ่มนี้ ก็ได้เห็นความรักความ ผูกพันของแม่ลูกเขานะคะ เหตุผลหนึ่งที่บ้านแม่กิ่งมักจะมีเป็นครอบครัวก็แบบนี้ค่ะ การที่เราเลี้ยงแมวที่เป็นครอบครัวแบบนี้ก็เห็นพวกเขามีความรักความอบอุ่นให้กันแล้วก็อบอุ่นใจไปด้วยนะคะ แม่กิ่งก็อบอุ่นใจไปด้วย รักกันกอดกันนะลูกนะ โอ้ยรักกันกอดกัน คืนนี้ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะฝนตกปอบแปะปอบแปะ อันนี้เป็นคลิปที่แม่กิ่งถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน ฝนตกปอบแปะปอบแปะเดี๋ยวโดนละอองฝนไม่สบายนะลูกนะ นอนในบ้านนอนกอดกันแบบนี้แหละดีแล้วนะ นานๆจะเห็นภาพนี้ทีค่ะก็เลยนำมาฝากพ่อแม่ FC ด้วย แล้วก็มาปิดท้ายที่พ่อตัวดีนะคะพ่อตัวดีบุญช่วย พ่อแม่ดูท่านอนของเขาแต่ละวันแต่ละวันนะคะโอ้โห มันนอนสบายจังเลยลูกฮะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ